พี่น้องมากินน้ากันเด้อป้ามือนี่คือคักรทาวาสีมือไอกิซันเด้อะตามให้พวกเขากินเนาะอืมแข็งแคบมือจันดาราแคบใช่ไหมแคบฝีมือจันดาราแซ่บเนาะฝีมือจันดาราใน่ตงนัว จะพูดมือจังบ้าเอาจานก,กันก,กินงานกันกินบ้า,าแต่ละคนแบ่งกันกินนะกันยังไม่พอให้กินกันไหมจัละล่าข่าวข่าวสำเร็จเรื่องนู่นหรือไม่ละมุนมุนอะไรแบบนี้มาลงทุกันลงทุกอะไรหรอือเปยิงยิงวูแซ่บแท้แต่แซ่บแท้ผู้ตามบริกินผู้กินบริตรำแมน เยใส่อันเสน้นอกกันยังก็เส้นมีเสบก่อนเน<ม>าะเส้นข้าวปุ่นมันจางนี่ทุกคน,นและพายักได้สบู่บร,รอกต่อน,นี่เดอ้อซื้อสบู่สวยในเด้อเจ้าเบิ้งแล้วก็อุดหนุนสบู่ในเด้อเจ็ดร้อยคนตอนนี้เด้อได้เริ่มอุดหนุนสบู่เด้อเจ้าได้เริ่มอุดหนุนสบู่เดออหน้าหน้าแตกเป็นโบแมน<า>เอาคำสุดท้ายคำสุดท้าย หาเด้อเขย่บ้น,นี้กันแรกก็อย่าลืมเลยทุกคนเดอ้อแรบ,บถนนเลยสมูทบ,บอกตตอเนาะแมนช่วงนี้มีโปรโมชั่นรุ่นเงินรุ่นทั้งรุ่นไอพพลิเคช่หาโปรแม็กทุกสีเลยใครอยากได้ แถมหนึ่งสองแถมสองหาแถมหาพ่อเบอร์โทรมาเลยจ้าจ้า